สวัสดีครับ eFootballHAha วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเลี้ยงบอลหลบคู่แข่งโดยไม่ต้องใช้ skill กันแล้วครับผมโอ้โหวันนี้มาชมกันครับว่าทำยังไงครับก่อนอื่นครับผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการเลี้ยงบอลหลบเนี่ยเราอย่าเพิ่งกด speed นะครับดูครับถ้าเรากดไม่กด speed นี่ครับ มันจะคล่องๆมันจะเลี้ยงบอลอย่างนี้นะครับซ้ายขวาซ้ายขวามันจะดูคล่องๆนะครับผมอยากให้ทุกคนไม่ต้องรีบกด speed นะครับ ไม่รีบต้องรีบกด speed เวลาเลี้ยงบอลนะครับเนี่ยครับเวลาเลี้ยงบอลหลบคู่แข่งอย่างนี้ครับดูครับถ้ากด speed ดูนะครับนี่ครับถ้ากด speed นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับมันจะหมุนไม่ค่อยคล่องนะครับเห็นไหมครับดูครับมันจะหมุนไม่ค่อยเร็วนะครับดูครับมันจะโดนเขาแย่งบอลแน่นอนครับเอาง่ายๆครับถ้าเรารีบกด speed ครับแต่มาดูถ้าเรากด speed แล้วก็ไม่กด speed เป็นจังหวะนะครับผมอยากให้ทุกคนทำอย่างนี้นะครับดูครับไม่ต้องรีบกด speed นะครับพยายามหมุนเห็นไหมครับมันจะกด speed นี่ครับเป็นจังหวะเห็นไหมครับมันจะเร็วกว่านะครับ นี่ครับมันวนๆเห็นไหมครับนี่ครับกด speed เป็นจังหวะนะครับให้ทุกคนหาจังหวะ speed นี่อย่าให้ทุกคนกระชากนะครับดูครับถ้าเรากด speed ตลอดจะเป็นอย่างนี้ครับแต่ถ้าเราไม่กด speed ดูนะครับนี่ครับเห็นไหมครับคล่องกว่ากันไหมครับดูครับมันจะกด speed เป็นจังหวะครับนี่ครับเห็นไหมครับมันจะคล่องกว่ากันไหมครับมันจะเร็วกว่ากันนะครับเร็วกันเยอะมากครับผม อยากให้คนเข้าใจอย่างนี้นะครับเพราะว่าเกมมันทำให้อย่างนี้ครับเรากด speed ตลอดนี่ยังไงก็โดนแย่งแน่นอนครับ นี่ครับผมอยากให้คนอันนี้มาดูนะครับจังหวะนี้ให้มันกระชากครับผมสมมุติว่า ตรงสี่เหลี่ยมนี้เป็นคู่ต่อสู้นะครับดูครับผมจะเลี้ยงมาวนไปครับเลี้ยงมาปุ๊บ หักซ้ายปุ๊บกระชากไปนะครับซาร่าผมกระชากครับ นะครับเลี้ยงมาปุ๊บ กรอบสี่เหลี่ยมนี่เป็นผู้ต่อสู้นะครับกระชากปุ๊บนี่ครับจินตนาการคู่ต่อสู้ เราเลี้ยงมาครับเห็นไหมครับผมไม่ได้รีบกด speed ครับกด speed แค่จังหวะกระชากนี้อะไรอย่างนี้ครับนี่ครับ จังหวะกระชากนี้เราต้องกด speed นะครับเพื่อให้มันไปเร็วขึ้นครับแต่ว่าเรานี่ครับกระชากเห็นไหมครับพลิกปุ๊บเอากระชากนี้อย่างนี้ครับพลิกปุ๊บกระชากนี้แล้วก็นี่ครับแค่นี้เองครับ กระชากไปพื้นที่ว่างตรงไม่มีคู่แข่งครับ อยากให้ทุกคนเข้าใจอย่างนี้ครับเพื่อให้การเสียเวลาเดี๋ยวมาชมในเกมครับเพื่อเห็นภาพจริงครับ ดูครับมาชมเช็คแก๊กกิริตเลยครับตัวใหม่แรกห้าดาวโอ้โหดูทีมเขาสิครับ โคตรโหดเลยครับอะไรจะตึงขนาดนั้นครับผมกด rank มาใน rank ดี สามนะครับตานี้ยังไม่ค่อยขึ้น rank เท่าไหร่ครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นครับขออภัยนะครับถ้าไม่ได้ลงคลิปดูครับจังหวะนี้ซาร่าครับผมไม่รีบกด speed นะครับนี่ครับปอน speed แล้วกด speed โอ้โหดูครับลอดดากเลยครับจังหวะนี้โอ้โห ดูภาพช้าครับซาร่า จังหวะนี้ครับเห็นไหมครับผมไม่รีบครับ วนเห็นไหมครับวนแล้วว่างแล้วกด speed เห็นไหมครับแล้วปล่อย speed แล้วหลอกซ้อนอีกทีนึงนะครับเห็นไหมครับ แค่นี้เองครับผม โอ้โหถ้ากด speed ตลอดวันนี้วันกี้ยังไงก็โดนแย่งนะครับผมการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับถ้ากด speed ตลอดแต่ว่าเมื่อกี้เห็นไหมครับภาพช้าเห็นเห็นกันไหมครับทุกคน ดูครับจังหวะนี้ ปุ๊บแจ็คกี้เห็นไหมครับเวลาไม่มีคู่แข่งนี้เราสามารถกด speed ไปพื้นที่ว่างได้นะครับนี่ครับแต่ว่าถ้าคู่แข่งมาอย่างนี้เราก็หลอกก่อนครับไม่ต้องรีบครับ เวลาเลี้ยงบอลเนี่ยเนี่ยครับกระชากเห็นไหมครับมีพื้นที่แล้วค่อยกระชากเห็นไหมครับจนเขาสไลด์เลยครับเขาหัวเราะเมื่อกี้แล้วส่งมาฟานิตลอยให้มาแล้วซาร่าอิงยังไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับทุกคนนี่ครับกระชากไปพื้นที่ว่างเห็นไหมครับกด speed ได้นะครับแต่กด speed ไปพื้นที่ตรงไม่มีคนครับเราสามารถกระชากไปได้ครับนี่ครับถ้าไม่มีคนอยู่นี่ครับถ้ามีเขาดักกระชากสามารถกระชากไปได้ครับ แต่จังหวะนี้ <coughs> เลี้ยงบอลออกแล้วครับ <coughs> แต่จังหวะนี้ซาร่าดูครับฟานิตลอยเห็นไหมครับจังหวะนี้ฟานิตลอยหลุดมานะครับดูครับหักขวาเห็นไหมครับแล้วกระชากแล้วยิงโอ้โหเห็นไหมครับ เหมือนที่ผมสอนไหมครับเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมครับดูครับผมปล่อย speed ปุ๊บนะครับเห็นไหมครับ speed มาแล้วปล่อย speed แล้วหักขึ้นบนเห็นไหมครับเขาหลงเลยนะครับจังหวะนี้ แต่ยังดีครับเขามีตัวสอนนะครับนิดเดียวครับไม่อย่างนั้นลูกนี้ยังไงก็ได้ยิงอะครับ ดูครับเทคนิคการเลี้ยงบอลหลบนะครับเราไม่ต้องใช้ skill อะไรมากนะครับเราแค่หักมุมได้ดูครับแจ็คกี้จังหวะนี้ดูครับปล่อย speed แล้วหักเห็นไหมครับ ท่านผู้ชม เห็นไหมครับผม ดูครับภาพช้าจังหวะนี้ให้ทุกคนดูภาพช้าครับแจ็คกี้กระชากมาจังหวะนี้ผ่อน speed นะครับแต่ว่ากระชากมาอย่างนี้แล้วผ่อน speed แล้วก็หลบเห็นไหมครับ ผ่อน speed แล้วแตะหลบครับผม speed มาผ่อน speed ปุ๊บจังหวะใกล้ๆเขาผ่อน speed แล้วกระชากหลบครับแค่นั้นเองครับ นี่คนเข้าใจอย่างนี้ครับแต่ว่ามันก็จะมีจังหวะที่เราไม่ได้นะครับนี่ครับจังหวะที่เราเขาดักได้นะครับมันก็จะมีบ้างนะครับไม่ใช่ว่าจะได้ทุกจังหวะครับแต่อย่างวันนี้ซ้อนหลุดมาครับ อันนี้โหดแบบซ้อนวนมาอย่างวันนี้แล้วยิงโอ้โห คมจริงๆหนึ่งศูนย์ครับ ไม่เป็นไรครับจังหวะนี้และจังหวะนี้ดักบอลได้ครับเอนโซให้มา แจ็คกิริตเห็นไหมครับไม่ต้องรีบครับวนก่อนครับนี่ครับเห็นไหมครับไม่ต้องรีบกด speed ครับแล้วให้มาฟรีรอยให้มาพาเมอร์พาเมอร์ให้มาแล้วมาเอา speed มาครับ speed ปุ๊บผ่อน speed หักซ้ายแล้วปั่นเห็นไหมครับเลี้ยงบอลแค่นี้เองครับ speed มาปุ๊บหักหลบนะครับไม่ต้องรีบกด speed ครับเห็นไหมครับดูภาพช้าจังหวะนี้ครับ ผม speed มานะครับความเร็วสูงมาครับกระชากมาแล้วผลผ่อน speed แล้วเห็นไหมครับหลอกเห็นไหมครับหลังหักเลยนะครับปูโยกับคาร์ลอสเนี่ย โดนยามาเอาดึงจังหวะจังหวะนี้ แค่นี้เองครับพยายามโยกหาจังหวะตรงที่เขาไม่ดักส่วนทางเขาแหละครับนี่ครับดูครับดูยามาตรงนี้ครับโชว์ความผิวปล่อย speed ปล่อย speed ปุ๊บกระชากปุ๊บมีพื้นที่กระชากเห็นไหมครับ speed แล้วยิงโอ้โห ดูภาพช้าจังหวะนี้ครับ วนมาครับยามาตัดได้เห็นไหมครับผมกด speed มาพื้นที่บ้างนะครับแล้วผ่อน speed มาครับผ่อน speed ปุ๊บแล้วก็หลบมาหลบปุ๊บเห็นไหมครับหลบคาร์ลอสมาได้เห็นไหมครับหลบสองคนเลยครับจังหวะนี้แล้วก็ชากเห็นไหมครับ กระชาก speed มาแล้วยิงจังหวะนี้ เสียดไปนิดเดียวแล้วครับ เราค่อยกระชากครับหาจังหวะกระชากดีๆนะครับ เราไม่ต้องรีบกด speed ครับผมแค่นั้นเองครับนี่ครับแล้วจังหวะนี้เกือบโดนปั่นเข้าไปแล้วครับ แล้วนาทีที่สี่สิบจะมีดราม่าหรือเปล่ายามาให้มาเทนเทนเปิดมาจังหวะนี้โคกไม่ได้นะครับ <laughs> ยังเคลียร์ได้อยู่ครับ แล้วโคกมาจังหวะนี้โรดี้โอ้โหโรดี้ไม่ได้ครับเอนโซดักได้เอนโซดักได้อยู่เอนโซให้มาพาเมอร์พาเมอร์เพสุดท้ายให้มาฟานิเตอร์ลอย เรียบร้อยสองหนึ่งครับพลิกแซง ชิวๆแล้วครับจังหวะนี้ รุดฟานิเตอร์ลอย ผมบอกเลยครับตึงจริงๆครับนี่ครับเทคนิคการเลี้ยงบอลผมอยากให้ทุกคน ดูแล้วหัดเล่นแล้วนำไปใช้กันได้นะครับไม่ต้องรีบกด speed ครับแค่ดูทิศทางที่เขามาครับหักหลบก่อนนะครับ แค่นั้นเองครับง่ายๆสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับไม่พลาดเสียเวลาคู่แข่งเขาก็ออกไปที่ร้อยแล้วครับจังหวะนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยครับ ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ